เราจะเอาโทรศัพท์โอ๊ตนะคะ มาล้วงความลับนะคะว่าโอ๊ตคุยกับผู้ชายคนไหนอยู่ กลับกันเปย์ไม่ได้หรอ ต้องเป็นเมียก่อน ไม่ได้เป็นแป้งแต่แคร์นะ ฉันอยากรู้คนหนึ่ง
ใคร
ตรงตรง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพบกับ channel Kamsing Family นะคะทุกคนวันนี้นะคะไฮนะคะก็มานอนบ้านเบสนะคะทุกคนและพอตื่นเช้ามานะคะ
คำสิงแฟมิลี่
เราก็คุยกันว่าเราจะแกล้งโอ๊ต โอ๊ตเนี่ยจะเข้ามาทำงาน ซึ่งโต๊ะทำงานโอ๊ตจะอยู่ข้างล่าง คือโอ๊ตก็จะนั่งเล่นคอมข้างล่างอะไรเงี้ย เขียนสคริปต์ให้ลูกค้า คุยกับลูกค้าต่างๆนานา แต่เราจะแอบเอาโทรศัพท์โอ๊ตนะคะ มาเปิด ก็คืออยากรู้ไง เห็นป่าวว่าโอ๊ตมันแบบเพ้อๆใน ไอจี อะ
เออมันช่วงนี้มันลงบ่อยแบบลงเพลงรักนู่นนี่นั่นเอ
เอ อเออ แบบเออ
อ
เราก็เลยแบบว่าก็อยากเผือกนิดนึง <laughs> เราจะเอาโทรศัพท์โอ๊ตนะคะ มาล้วงความลับนะคะว่าโอ๊ตคุยกับผู้ชายคนไหนอยู่ อ๋อ ก็แบบว่าคือเบสยังไม่ได้เปลี่ยนไง จริงๆกูต้องใช้ iPhone สิบสาม แต่กูยังใช้
ใช่
iPhone สิบเอ็ด อยู่ ก็ได้บอกว่ามึงขอยืมโทรศัพท์มาดูหน่อยดิว่าจะถ่ายข้อมูลโอนข้อมูลย้ายข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยทำยังไง
เออยังไง
แล้วก็หยิบมาปุ๊บ ได้มาปุ๊บ ล็อกห้องค่ะ
เริ่มเลย
ล็อกห้องเราก็อยู่ในห้องนี้กันสองคน แล้วก็
อ่านเลยเปิดเลย
เออแล้วก็เปิดเลย มึงนอนเนี่ยแหละ เดี๋ยวไปสองคนมันสงสัย
ค่ะ
โยศมายังอ่ะ
มาแล้ว
มึงกูกำลังจะเปลี่ยนโทรศัพท์ กูจะใช้ iPhone สิบสาม กำลังถ่ายข้อมูลยืมโทรศัพท์ดู YouTube หน่อยดิ ว่ามันถ่ายยังไง
ได้ เป็นปะทำเป็นปะ
คิดว่าเป็น คิดว่านะ
คิดว่าเป็น
คิดว่า
เออเหรอ ถ้าไม่ได้บอกเดี๋ยวค่อยวิ่งขึ้นไป
ได้ ถ้ากูทำไม่ได้เดี๋ยวกูเรียกมึง
ได้
ยืมดู YouTube เฉยๆ
ได้ค่ะ
เราได้มาแล้วนะคะ นั่งชิวๆวันหยุดอยู่บ้าน นี่วันนี้จะถ่ายรูปเล่นถ่าย TikTok กัน ก็เลยแต่งตัวสวยเบอร์นี้
เอาอีก
เพราะว่าว่าง
นี่
<laughs> นี่นะคะโทรศัพท์โอ๊ตเราจะเริ่มจากการอัดหน้าจอ
หรือเปล่า
อ่ะให้ดูให้ดูให้ดู wallpaper ก่อนนะคะ wallpaper โอ๊ตเป็นคู่กับหลาน
เออ โอ
ห้ลานของนาง
องศา
เออน้ององศานะคะ ก็น่ารัก เป็นน้าที่น่ารักนะคะ ต่อไปเราจะเข้าไปที่ photo album นะคะ อุ๊ย
ไหน
ทำไมกูเจอรูปอะไรเลยอะ
อะไรเดี๋ยว
อ๋อนางถ่ายรูปกับพี่ฟ้าพี่ตาล
อ๋อตกใจหมด
มึงกูยังไม่เจออะไรเลย เจอแต่แต่แต่เจอแต่รูปกูกับพี่ตง รูปพี่ฟ้า รูปพ่อ อุ๊ย ใครวะ มึงล็อกห้องเหรอ
ทำอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรถ่ายถ่ายถ่ายคลิป
แล้วเสร็จแล้วเหรอ
อะไร
เปลี่ยนเครื่อง แล้วมึงเปลี่ยนเครื่องมึงต้องถ่ายด้วยเหรอ
ยังไม่ทันดูเลย อันนี้คือแบบไม่มึงอันนี้คือแบบถ่ายกันเฉยๆลองไง
ดูอะไร
ลองกล้องใช่ไหมเบสแบบว่า
ได้
ว่าแสงวันนี้สวยหรือเปล่า มึงดูดิวันนี้แสงสวย วันนี้แสงสวยแม่
เอาโทรศัพท์มันออกมา
เอามึงดูอะไร มึงดูอะไรก่อนบอกก่อนดูอะไร
ยังไม่ได้ดูทันดูเลยถามไฮเนี่ยมึงเข้ามาก่อนเนี่ย
เออจริง
เอาไงทำได้ไหม
เออ
คนนั้นใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แม่ใคร
เพื่อน
เว้
เพื่อนเพื่อน
ย
เพื่อนเพื่อน
ปะ
เออ
ใช่หรอ
เราขออนุญาตแล้วนะคะเราไม่ได้ละเมิดสิทธิ์นะคะ อนุญาต
โอเค
พูดว่าอนุญาต
อนุญาต
อ้านั่นแหละ ก็รูปอาจจะมีเท่านี้นะคะเราไปที่ไลน์เลยดีกว่าค่ะ
ไลน์ไม่มีไลน์ไม่มี
เออนี่นะคะ
ไม่มี
ไลน์ของโอ๊ตนะคะ อื
เห็นไหมมีแม่เบส
ม
บัญชี
ซีนี่คือใคร
ลูกค้า
เอาลูกขอโทษค่ะลูกขอโทษนะคะ นางเบสคำสิงโอ้ยฉายากูเต็มเลย
ไม่ก็นี่ไง
นางไฮมันเมมมุกว่านางไฮ
อุ้ยแรงมากแม่
ไม่ก็ตั้งชื่อเพื่อนไงว่านางหมดเลย ไม่มีก็บอกอยู่ในไลน์ไม่มี
อุ๊ย อีโอมึงอยู่ได้ไงไม่มีคนคุยโอเคครับมึงคุยอะไรกับพี่ตรงอะ
น่าเนี่ยต้อง
โอ้สืบให้พี่หน่อยว่างไหมโอ๊ตบอกครับเอาอะไรพี่ตรงเบสใส่แหวนใส่อะไร
ตอนนู้นไง
ใส่แหวนใส่อะไร เขินอะ
ดูกูจะวัดนิ้วกูไปแล้วเนี่ยตอนนี้
โอ๊ตเขาขอกูไม่ได้ขอมึงไง
ไม่ก็วันนั้นกูไปซื้อโทรศัพท์ให้มึงไง
ใช่
แล้วมันบังเอิญตรงกับวันที่พี่ตรงว่าเอ้ยโอ๊ตไปเอา สร้อยให้พี่หน่อย
เออ
แล้วกูก็เฮียกูทำไงวะมันชนกัน
แล้วมึงบอกว่าอะไร
แล้วเนี่ยพี่ตรงบอกว่าไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวให้เขาส่งแก๊ปมา
อ๋อ โอเคโอเคไปต่อไม่มีอะไร
ในไลน์ไม่มีมีแค่เพื่อน
หรือมันอยู่ใน ไอ จี หรือเปล่า ดู message ไอ จี ผู้ชาย
เบ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเซ็นเซอร์ให้
ได้ได้
แต่ให้ทุกคนรู้ว่าเป็นผู้ชาย
เซ็นเซอร์หน้านะ
เออได้เซ็นเซอร์รูป
ได้
โอเค ผู้ชายผู้ชายลงรูปว่าขายของได้โอ๊ตก็บอกว่าขอสองร้อยนะ โอ๊ตน่ะเปเราเจโอ๊ตลังสิตอุ้ยเป็นเจโอ๊ตลังสิตเหรอสลับสลับกันเปไม่ได้เหรอ มีความต่ออะสลับกันเปไม่ได้เหรอต้องเป็นเมียก่อน
หมดสิ้นแล้ว
เป็นเลยนี่วันนี้
หมดสิ้นแล้ว
ไม่จีบก่อนเฮ้ยเสียเวลา เธอเหงาเธอเลยมาคุยกับเราแบบนี้เศร้าจัง เพ้อใส่ผู้ชาย
เป็นไบโพล่า
เดี๋ยวก็ต้อเขาเดี๋ยวก็เพ้อใส่เขางงมึงสรุปมึงจะคลั่งรักหรือมึงจะอกหัก อะไรมันต้องเริ่มจากตรงไหนมึงช่วยหาตอนต้นให้กูได้ไหม
เออที่คุยเมื่อเช้าเอง
โอ้โหนี่คุยเมื่อเช้านะกูยังไม่เจออีกวันหนึ่งเลยอะ
ไม่ก็มอมอยปกติตอนเช้าเช้า
อุ้ยโอ๊ตยาวมากคุยเมื่อเช้าเอ้ากูพูดจริงทุกคน คุยเมื่อเช้าอย่างยาว
เพื่อนไง
เฟื่อน
เฟื่องเฟื่องเฟื่อง
เพื่อน เพื่อนเพื่อน
เพื่อน เพื่อนนี่แอบชอบไหมหรือว่าเพื่อนเฉยๆ
เพื่อนเฉยๆ
ไม่แอบ
ไม่
ไม่แอบเขาเขา
ชอบเลย
กูกำลังจะเล่น
เขารู้หมดแล้วแม่
กูกำลังจะพูดเลย โอ้ยชวนเขามาลงเบียร์ด้วยเขาบอกว่าไปชนโอ้ยบอกว่ามาดิลงเบียร์รามอินทรามาแน่มาขับรถกลับให้ด้วยนะ มีความต๊อมันต๊อเก่งมันได้ใครเนี่ย แต่กูไม่ได้แล้วไงโอ๊ต
จริง
แล้วจะ <coughs> กลับกี่โมงถึงบ้านแล้วออกมากินเตี๋ยวอยู่อ๋อกินเผื่อด้วยนะ มีความต๊อจัดไป
เออ
อยาก
เล่นเสียงเล่นเสียงด้วยต้องอ่านแบบเล่นเสียง
อยากเจอเจอแต่ไม่ว่าง
เออ
อยากเจอเจอแต่ไม่ว่างเลย เรียกว่าคิวทอง น้องงงใช่ปะไม่ใช่พี่คืออะไรวะ ทำบ้าเก่งนี้
ทำบ้าเก่งคือทำบ้าไงทำ
เชื่อแล้ว มึงคุยภาษาอะไรภาษาใต้อันนี้คือภาษาใต้เหรอ
ภาษาใต้
อ่า
เก่งที่
ไม่ได้แป้งแต่แคร์นะ เดี๋ยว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 มันคือมุกอะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำบ้าเก่งนี้เชื่อแล้วไม่ได้เป็นแป้งแต่แคร์นะ เสี่ยวมากโอ๊ต มุกกูเล่นตั้งแต่แบบมัธยมต้นน่ะ
เอาก็กูแบบเล่นตอนไหนก็ได้
จ้ายอมจ้าคิดถึงนะ บอกบอกคิดถึงผู้ชายก่อนคิดถึงนะ
อ๋อ แล้วไม่ไม่ได้เหรอ
เขินจังได้เราสวยเรามีสิทธิ์
อืมจริง
Happy New Year นะเป็นปีที่ดีในทุกๆวัน
แล้วก็ที่กู
เมา ก็คือเมานั่นแหละ
อืม
นอนเลยฝันดีนะไว้เจอกันครับดีใจนะที่ได้บอกน้องคนแรกเลย
นอนนอนต้องอ่านว่านอน
ดีใจนะที่ได้บอกน้องคน
นอน
น้องคนแรกเย้ย
อืม
น่ารักที่สุดดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยพี่นอนแย้วนะ มึงเอาจริงว่ากูจะบอกว่าเวลากูคุยกับผู้ชายถามพี่ตรงก็ได้
อืม
กูไม่เคยใช้ศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเลยแบบแย้ว
อ๋อมันก็ต้องแบวแบว
เย้ยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยกูก็คุยกับมึงแบบนี้นะ
หน่อย
จริงเหรอกูไม่พิมพ์กูพิมพ์ตามแบบ
โอ๊ต ใช่
อีไฮค่ะอีไฮค่ะบอมึงบอไปไปแล้วบอโอ้ยจะถึงก็ไม่มีแล้ว
ภาษาไทยเลยเว้ย โอเคหมดแล้วโอ๊ต แต่ฉันอยากรู้คนหนึ่ง
ใคร
ตรงตรง
พี่ตงเหรอ
อุ้ยมึงคุยน้อยมากเลยอะ อุ้ยอุ้ยได้เจอแล้วอันแรก
อะไร
โอ้ยขออ่านหน่อย
ไหนไหนอันแรกคืออะไรอันแรกคืออะไร
อ่า
เออลำไยแล้วพี่ตรงอะไรลำไยอะไรวะ
ไม่ ลง
คลิปที่กูกอดอะนะ
ไม่ไม่ไม่ตอนนั้นอันนี้ลงวิดีโอคอล
อ๋อ
แรกแรกเลย
พี่ตรงลงวิดีโอคอลกับกู
กูก็เลยตอบไป
อืมลำไยแล้วพี่ตรงเด็กพลังเยอะเอาอยู่ไหมล่ะพี่เอาไม่อยู่เด็กมันดื้อบอกเพื่อนด้วยนะพักผ่อนบ้างชอบตัดคลิปดึกๆละครถ่ายละครก็เหนื่อยแล้วขยันกันเกินคนช่อง Kamsing Family บอกแล้วพี่ตรงไปดุเลยนางดื้อนางชอบ
อุ้ย
นางชอบ feel มันมาตอนดึกๆฝากพี่คุยกับนางเยอะๆกลัวนางจะเศร้าอุ้ยมันเป็นห่วงกูเหรอ สงสารเหมือนกันเป็นห่วงมากๆแต่เดี๋ยวก็น่าจะผ่านไปได้จะได้แก่งขึ้นความรักต้องแลกกับความเสียใจนี่ก็เสียบ เลือดออกแล้วไม่ไหว
ผมมาก
เบสมันเป็นเด็กดีเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เจอคนที่ดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชงมาก่อนนะ
เดี๋ยวนะขอบคุณแทนเบสมันด้วยพี่ที่เป็นห่วง อยู่กับพี่มันยิ้มตลอดแม่ ชงชงเก่ง
รู้
กูเขินแล้วก่อนกูเขินแล้วก่อน
ชงเก่งไม่ต้องขอบคุณพี่เลยพี่เต็มใจมากๆพี่รู้ว่าเบสเป็นคนที่ดีมากๆทั้งนิสัยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่จริงใจพี่ถูกชะตามากๆแต่อย่าไปบอกเบสนะ พาเบสผ่านมันไปให้ได้อุ้ยน่ารักโอเคพี่จัดไปจะจะแอบเชียร์พี่ จริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงรู้สึกเป็นห่วงและอยากให้กำลังใจเบสมันเสมอ แต่พี่ก็ไม่กล้ารู้สึกไปมากกว่านี้เดี๋ยวถ้าเบสมันรู้ขึ้นมาจะรู้สึกอึดอัดเพราะต้องถ่ายด้วยเพราะต้องถ่ายละครด้วยกันไปอีกนานพี่เลยคิดว่าพี่ขอเป็นกำลังใจและเป็นให้คำปรึกษาห่างๆก็พอยังไงก็ช่วยๆกันดูดูมีอะไรบอกพี่ได้เสมออุ๊ย อุ๊ย
โอ้โห
เขาแอบชอบกูอะมึง เขาแอบชอบกูตั้งแต่ถ่ายละครเลยอะ
บ่าว เห็นไหมกูก็ไม่บอกมึงเห็นไหมเขาบอกไม่ให้บอก ก็เป็นห่วงไงแบบว่าแบบกลัวมึงแบบไม่ได้ชอบเขาอะไรอย่างงี้ตอนแรก
กูข้างรักแฟนตัวเองแหละ ไม่แต่ตอนแรกกูไม่รู้ไง
อืมก็เนี่ยเขาบอกกู
ตอนแรก เอามึงรู้ก่อนกู
อืม
อุ้ย ไอโอ๊ตกูความรัก
แล้วทำไมไม่บอกกูอะ
อ๋อก็กูกูไม่ได้บอกตรงๆแต่กูก็พยายามพูด ไม่เห็นเหรอตอนบ้านเก่าอ่ะก็เดี๋ยวเพื่อนเศร้าอะไรอย่างงี้ก็บอกเออมึงคุยไปเลยแบบมันช่วยฮีลใจได้อะไรอย่างงี้
ตอนนี้ตอนนี้เศร้าสะกดไงกูสะกดไม่เป็นแล้ว
อุ้ย
สระเอสอเสือสระอาเอ้ยไม่ใช่สะกดอย่างนี้ดิ
ต่อสลาไหมแม่
สระแอสอเสือไม่เอ้ยสระแอสอสระเอ้ยรอเรือสระกูสะกดไม่เป็นละ
นี่ค่ะกูค่ะตอนนี้กูกูเหงาค่ะ
อ๋อสะกดเป็นเหรออ๋อเหงาเหงาสะกดไงคะ
เหงา สระเอหอหีบงองูสระอา
อ่ะดู TikTok โอ๊ตนะคะเราจะเจอผู้ชายกี่โพสติดไอดู follow สิ
อืม follow นี่ผู้ชายหมดเลย
follow โอ้ คือสี่คนแรกคือผู้ชายอ่ะผู้ชายเยอะมากที่ด้านนี้ผู้ชายหมดเลยอีไทยด้านนี้ผู้ชายหมดเลย
โอ้โหแรงมากแม่
แล้วยังไม่หมดนะคะ ทุกคนคะ
โอ้ย
คนโสดอะเนาะ
อืม
นี่คือโทรศัพท์ ของโอ๊ตนะคะ อยากดูโทรศัพท์ให้
ปาดปาด แม่ฉันไม่มีไม่มี
หน้าหน้าแดง
มึง
อยากรู้ของใครอีกคะ ของโอ๊ตไปแล้ว เดี๋ยวก็ไฮต่อ แค่รอดต่อ
ไม่แต่แครอทมันก็ไม่มีบ้างมันมีแฟนแล้ว
เออ ไม่ได้
มันก็ไม่แบบ
แครอทมันข้างรัก
ไม่ได้ คนมีแฟนแล้วเราจะถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวเราจะทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
ไม่พูด
อย่าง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 พี่ตงแกก็เอาไม่ดูดีกว่า อย่างเบสแกก็ไม่ดูดีกว่านะคะจบจบไป
ไม่แต่ของมึงก็ไม่มีอะไรไง
ของอ้ากูกล้าเปิดกูไม่มีค่ะ
เออ กูเล่นโทรศัพท์มึงบ่อยค่ะ
กูคุยคนเดียวค่ะ คุยคนเดียวค่ะ
โอ้คนไม่ต้องโม้หรอก
ถ้าใครถ้าใครอยากจีบโอ๊ตนะคะหรืออยากรู้จักโอ๊ตหรืออยากคุยกับโอ๊ตนะคะ ก็ติดตาม ไอ จี นี้ได้นะคะ โอ๊ตโสดนะคะ
โอ้โห
ทัก
โสดมาก
ทักไปได้แล้วก็ไฮนะคะ ก็ยังโสดอยู่นะคะ
จริง
ก็ตามได้นะคะ
อุ้ย
แต่ว่าของเบสนะคะ ก็ตามได้แต่ว่าต้องไปตามที่ตรงตรงเดอะสตาร์
โอ
กูอยู่เป็นปะ
้เป็น
มึงอาหารหมาแบบ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอยากอยากให้พวกเราทำอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย
ไม่ใช่แป้งนะ แต่แค่ ก็ไม่ใช่แป้งนะ แต่ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เราขออนุญาตแล้วนะทุกคน เราไม่ได้ละเมิดไม่ได้ละเมิดสิทธิ์นะคะ
ครับ
ถ้าออกได้ก็ออก ถ้าออกได้เดี๋ยวกูเบลอร์ให้
ได้ก็เบอร์ทั้งคลิปเลยนะครับ
ไม่ได้ โอเค บ๊ายบายค่ะ